แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมโคตรมวยแห่งสยามั
สวัสดีคร บ สวัสดี FC ช่องพระเอกใหญ่สัญชัยคนเดิมครับผม
ประเทศ
วันนี้พามาเบิ่งมวยครับ มวยไทยไฟ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมปะทะนักมวยจากบราซิลนะครับ เฮดเดอร์อาคันทารานะ ไหวคู่แล้วบาท เอามา เอาอาจารย์เสียนากาอาจารย์เสียนากาถอดมงคลให้ ยาตะมังยาตะมังยาตะมัง ชนะเด้อชนะเด้อเซียว นอน เอาอาจารย์ ลากขาเข้ามาเนี่ย อย่าไปดีของอีพ่อข่อยด้วยนั่น มาบาทนี่ เก่งเสียกไปทีนึง เอายกที่หนึ่งเริ่ม นี่แสนชัยถีบใส่น้ำไปกวนเป็นยังไงทักทายไปก่อน นักมวยจากบราซิลมาด้วยความมั่นใจนะครับนี่ ตากล้องจะบังที่ละ เอาลากออกมาพี่ลากออกมาพี่ มาตีกลางเวทีพี่ นี่ ฟาดใส่น้ำไปก่อนสอกใส่เที่ยหนึ่งเหยียบหน้าไปบาดนี่นี่เองไหนมันจะรอกับบราซิลบาดนี่ เตะคนก็ได้เด้บ่ได้เตะแต่บอลเน่นนี่เอาขึ้น เอา กรรมการก็จะบังที่ละ ภาพบ่ชัดเด้อครับพี่น้องซูม 3.5 เท่าครับนี่เคลียร์ขาคืนเป็นจังไดเฮ็ดตูร่มตี ถีบซ้ายอีกบาดนี่ ศอกซ้ายศอกขวา บาดนี่ เอาแยกสักก่อนแยกสักก่อนไหม เคลียร์ขาหน้าไป เอาแท้ที่เอาเอาแท้ที่เอา นี่การคว้านี่ เกือบ เขา โอ้ เขาอีกแล้วโอ้ย มันบ่เสียบคือเขาได้เนาะเขาเนาะ เอาโต สี่เป็นยังไงเคยเห็นแต่ม่อนยันหลักเป็นยังไงสารคามยันหลักอะ โอ้ยฟงฮอดบราซิลเลยครับอาคันทรา บ่เป็นหยังไม้เจ็บนะ อายนิดนึง คนก็เสียวหลายครับ หลายก็บุญพระเวียดคนก็ได้ การก็เป็นยังไงบาดนี้เอา บาดนี้ วันจู ตี โฟ ยา เซเว่นเอ๊ะจูบะจูเอาโซกตัวบาดนี้เป็นยังไง มาดีกะโหลกว่าจึงบ่ถือก เอาบาดนี้ เอาแท้ที่เอาเอาแท้ที่เอา หนึ่งนับเดี๋ยวนี้เอา เอาเดี๋ยว คันธลาว่าเสียวขึ้น มาด้วยความมั่นใจครับ ระดับแชมป์โลกคนนี้นี่บราซิล ฟุตบอลเด้อ มวยก็สิเอาคือกัน พันธลาบอกเลย เอาตากล้องก็จะบังไหล เอาออกมาตีกันกลางเวทีพี่ นี่เคลียร์ขาหลังไป ด้วยซ้ายเข้าซ้ายอีกโอ้โหแซ่บเอา หยุดก่อนหยุดก่อน มาต่อยกสองบาท จับตาดูครับพี่น้อง ยกไม่ครบยกแน่นอนบอกเลยนี่ฟาดลงไป ยังตีเข่าเนาะ แสนชัยใส่วิชาตีเข่าตะเก้าได้นี่ ยังฟาดเข่านี่หรอ ซ้าย โอ้ สายสร้างไตดีครับ โคตรมวยแห่งสยามพอนะ ถีบม่อนยันหลาสารโฟงฮอดบาซิลบ่เข้าอีกบาทที่นี่ โอ้ย ไปกระจุกแล้วได้เอาพอนะ คือเห็ดคักแต่เอาแสนชัยคือเห็ดคักแท้นะเกี้ยวไป จับตาดูครับพี่น้องย่ากับพริบตาด้วยครับช่วงวินาทีต่อจากนี้ไปเข้าโฟงฮอดบาซิลครับโอ้ย จากอีหลีเข้าอีกแล้วศอกน้ำบาดแต่นี่ เข้าโอ้โหล่วงครับ เข่าครับเข่า โดนเข่าครับอิ่มก็โดนเข่าเหนียวอีกครับ ที่เป็นโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เศร้าเศร้าเศร้าพนะกรรมการว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องพระเอกใหญ่ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าที่พาไปเบิ่งอีก มีอีกหลายคู่ครับอีกหลายคู่ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวยเลยเบอร์นะครับผม สวัสดีครับ